กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมดันคุกับเกม Shadow Fight ภาค 2 นะครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มาเลยไอ้น้อง เข้ามา อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เข้ามา อุ้ยกันทันเว้ย <laughs> โดนหัวเข้าไปจังๆโดนเข้าไปจังๆ โดนเข้าไปจังจังจัง จังจัง นี่ตีนเข้าไปอีกตีนเข้าไปอีก มา จุกตัวเฟ้ย อุ้ย โดนดาบ กูใช้สนับเว้ย นี่หลับไปหนึ่ง รอบที่สองนะครับ โอเค เลย โอ้โห หมัดมหาการหมัดมหาการ แรงกว่าใครในโลกใบนี้ โอเค ต้องให้มากกว่า5รอบให้ได้นะครับ มาเลยไอ้นินจา อุ้ย เล่นเตะอย่างนี้เหรอ นี่เข้าไป จุกไหม จุกไหม นี่ มาให้โดดไม่ให้โดด ไม่อุ้ยตีนเหรอเล่นตีนเหรอ ฮ่าหลับไปอีกหนึ่งนะฮะ รอบที่สี่แล้วครับ มาเลยไอ้น้องชาย อุ้ยสนับเหมือนกันเหรอฮะเล่นอัพเหมือนกันเหรอ สนับอัพเลเวลมาเยอะแล้ว นี่ ไม่ น็อกเอาท์นะฮะ น็อกเข้าไปแล้วครับ โอเค ฝันเป็นจริงสักทีครับ มาเลยมาเลยมาเลย อุ้ยตัดขากู เฮ้ย รำคาญเลย ไป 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 เข้าไปอีก จุกจุก เตะเข้าไปอีก เฮ้ย ตายไปแล้ว ตายไปแล้วครับหนึ่งนะครับตายเข้าไปแล้วหนึ่ง อีกแล้วนะฮะกับการชัยชนะของผมเองรอบที่6นะครับ มาเลย จะทำตามสัญญาเลยนะ นี่โดนหน้าไปอีกหนึ่ง นี่โดนไปอีก ไปอีกไปอีก อุ้ยสกัดขาเลย อุ้ยอุ้ย เก่งนะเราเก่งนะเรา ปึ๊บ เฮ้ยเออ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เออ ไปอุ้ยโดนหัวเต็มเต็ม กูนี่โดนไปแล้วหนึ่งอีกแล้ว เออ เฮ้ย ศัตรูตัวนี้แม่งโคตรเก่ง อุ้ย แม่งเก่งนะครับแม่งตัวนี้เก่งนะครับ เออ อย่างนี้สิ อุ้ย จะนอนไหม ไปนอนไหม ผมว่ารอบที่7ผมว่าน่าจะแพ้นะครับ เลือดมีกระทิต Survival จริงๆนะครับ โอเคจะสู้จนขาดใจนะครับ เออ ขอโดนสักมัด ก็ยังดี อุ้ยโอ้โหไม่ทันได้ขาดคำ กูนี่ตายไปแล้วนะครับ ตายไปแล้วครับผม ได้ตังค์มา346นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ